อยากให้มันไป มันบ่ไปเลยลูก คนบ่มีผู้ชุก บ่แม่นไฟฟ้าเฮ้ย
โอ้ ได้ของเล่นใหม่ โก้เด้บัดนี้
ม่วน จะเป็นม่วนบาดนี้
โก้เด้บัดนี้ ได้ของเล่นใหม่ พู้น โคตรโก้เลยพู้น
ไฟมันบ่มีนี่ก็เปิดไฟมัน
มันบ่มีไฟ มันเสียบไฟบ่เข้า
เปิดหน้า แนว ไฟหลัง
แนวชาร์จมันเสียแม่
เจ้าสิบอกแม่มัน
ไม่สากมันบ่ดี
เฮาต้องไปหาซื้อแนวสาก
หัวมัน
โอ้
บอกว่าเด้อ ตัวใหญ่เด้อ ฮู้ว่า
ผู้ใหญ่เนาะ
มันเบิ่งรถไทย มันเบิ่งรถนี่ ผู้ใหญ่
เออ
ออกมาเล่นข้างนอกพี่
บ่ มันสิลุก ว่าแตกเอาเลย
เห็นบ่ได้เนาะ นั่งก็นั่งแง่งๆ ปานนี้
นั่งดีๆ อีพ่อ นั่งดีลูกหลาน
เหยียบไว้ที่ขาหนึ่ง
คือสิมักคักเนาะ
มัก
คือสิมักขนาด
ไฟมันหุงบ่สามดอก
บ่
บ่นั่นก็หุงบ่ได้หุง
บ่ไล่หุงบาดนี่
เด็ด
หุงแล้วมันบ่มีไฟ
อยู่ฮ้านจีนน่ะนี่
นี่ ถือไปเบิ่งโลดแล้ว เอาตัวนี้ไปเบิ่งลอ
หัว หัว
หมวกกระดำนั่น
ไก่มัน
เอาออก เอา
ม่วนบ่
ไก่หลายแต่เสียเงิน
บ่วิน ม่วนแฮงบ่
เต็ม
โอ้ โก้แล้วบัดนี้ โก้แล้ว โก้แล้ว
บัดยุดเฮ็ดได้ล่ะ ยุดขี่ก็เป็น บัดยุดนี่ก็ได้ล่ะ
มันก็ขี่เป็นคือกัน มันมีล้อคือกัน
ว่า
เพิ่นได้ของเล่นใหม่ แม่เพิ่นกับพ่อเพิ่นซื้อมาให้แต่กรุงเทพฯ เพิ่งประกอบแล้ว นี่กว่าสิประกอบแล้วพี่น้อง ประกอบแล้วเพราะว่าชาร์จแบตบ่เข้า แนวชาร์จมันเสีย
นี่ นี่
ก็ได้เล่นเลื่อนมือเอา ถืกใจเพิ่นแล้วพุ้น โอ้ โก้ โก้เป็นหยัง โก้เป็นหยังพุ้น
โอ้ ขายให้แน่ เพิ่นไปแม่มันแน่
โก้เป็นหยัง
เบิดใจแล้วไผก็สิดูเฮ็ดแน่อันนี้บาดนี่ จะเป็นบักวี ขี้ดื้อ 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 ดื้อแต่แท้ได้มึงค่ะ
น่ากดอีก
พู้น
กดอ่ะ กด เออ มันบ่ลูกอ่ะ
พู้น พู้น มักบ่ มักหลามักบ่ ฮะ มักบ่
คนก็คือกันกับรถ
เอเป้อยู่ ขนาดใหญ่
ตึม นั่งดีๆ อีพ่อ นั่งดีๆ ลูก อ่ะ ตึม
<laughs> สบายดีอีกรอบเด้อพี่น้อง สบายดีเด้อ
โอ้ย ร้อน
เบิ่งแน่ร้านไส้ข่อย โอ้ย โก้ขนาดพุ้น
เป้ล่ะ
เพิ่นได้ของเล่นใหม่พี่น้อง มีทั้งยุ่นกับรถ แต่ว่ายุ่นยังบ่ทันได้ประกอบพี่น้อง ประกอบรถ ประกอบ กว่าสิประกอบได้พี่น้อง อีหลายอีหรืออัน ขนาดประกอบนี่ก็ยังใส่บ่เบิด ชิ้นส่วนยังเหลืออยู่ <laughs> มันบ่ฮู้มันใส่หม่องใดก็เลยปาเลย ประกอบเรียบร้อยแล้วก็ชาร์จแบต
โดย
บ่เข้าพี่น้อง สายชาร์จแบตมันน่าสิตาย ต้องซื้อสายชาร์จแบตใหม่
ดึงเสื้อลงให้หลานดีๆ ในทางหลัง ดึงทางหลังลง ทางหลังลง
บักหล่านั่งดีๆ นั่งดีๆ นั่งลงๆ เออ นี่ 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 จับดีๆ ติแหละ บักหล่าเอิ้นป้าลุงมาเล่นนำไว้ สวัสดีครับป้าลุง บักหล่าเว้าดู สวัสดีครับ เบิ่ง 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 สวัสดีครับผม มาเล่นรถกับวินวิน บักหล่าเว้าเบิ่ง มาเล่นรถกับวินวินไว้ ป้าลุงคิดฮอด ป้าลุงบอกคิดฮอดวินวิน บักหล่าถามดู ลืมผมแล้วบ่ครับ ว่าจั่งซี้ ลืมผมแล้วบ่ครับ ลืมผมแล้วบ่ครับ ลืมวินวินน้อยแล้วบ่ครับ ป้าลุงลืมวินวินน้อยแล้วบ่ครับ หน้าหวานกว่าอาวล่ะพี่น้อง หน้าหวานกว่าอาวล่ะ <laughs> หน้าหวานกว่าอาวล่ะ มื้อนี้บ่ค่อยหนาวปานใดพี่น้อง ขออากาศส่ำนี้แบบกำลังดีอะ บ่ฮ้อนบ่หนาว แต่ว่ามืดครึ้มอยู่พี่น้อง คือฝนสิตกอยู่มื้อนี้ ครึ้มอยู่ เป็นครึ้มๆ แต่ของเล่นใหม่มักเบิดใจเพิ่นได้นี่พี่น้อง มักเบิดใจ เอาขาขึ้นดีๆ ติล่ะ เบิ่ง เบิ่ง โอ้ย นี่ไข่ มันก็ไข่ซ้อนกันคือเก่า เบิ่ง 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 ทางนี้เบิ่ง เบิ่ง สิดึง ดึง โอ้ย หล่อเด้บัดนี้ ทั้งหล่อทั้งโก้ ลูกไผนี่ ฮะ ลูกไผนี่ โอ้ เอิ้นพ่อออด เอิ้นพ่อออดกับแม่ออดู พ่อออดกับแม่ออ ข้อยขี่รถน้อยของพ่อออดกับแม่ออแหละเด้อ บอกลาว่าเบิ่ง เห็นไหม ปีใหม่กับพ่อกับแม่สิฝากมาอีกพี่น้อง ของเล่น โอ้ย ลูกชายคนเดียว ลูกชายคนเดียวนี่ บักหลาเริ่มมีพุงแล้วได้นี่ พุงบักหลาเริ่มใหญ่แล้วนี่ อย่ากินหลายเด้อ พุงออกแล้วบ่หล่อแล้วนี่ บ่หล่อแล้วนี่ จักหน่อยป้าลุงบอก วินวินไม่หล่อเลย วินวินอ้วนแล้ว วินวินลดน้ำหนักหน่อย นั่นน่ะ หน้าใหญ่นะพี่น้อง เป็นไง หลานชายข่อย หน้าเฮ็ดเอเป้เลยพี่น้อง จักสิไปไสพี่น้องเอ้ย จักสิพาพี่น้องไปถ่ายคลิปอยู่ไส อยากอยู่เฮือนพี่น้อง มื้อนี้สิเที่ยง เอ้ย สิเที่ยงแล้วพี่น้อง จักสิกินข้าวกับหยัง ยังบ่ฮู้ว่าสิกินข้าวกับหยังตอน ว่าสิไปซื้อเกาเหลามากินอยู่พี่น้อง บึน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  บักหลาขับเลย บึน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  นั่งดีๆ นั่งตรงๆ เออ ตีนก็เอาเหยียบนี่ เออ นี่ จับ เอาจับบัดนี้ เออ จับ นั่งตรงๆ เออ เอาขี่นำแน่นะ บักหลาลงไว้ เอาขี่ เอาขี่ได้ได เอาขี่ได้ได แย่งของเล่นหลานก่อน บุน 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 เฮ้ย หัว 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 หัวเฉย สิกินข้าวเที่ยงกับอีหยังเด้ สิกินข้าวเที่ยงกับหยังเด้ นั่นแหละ มาเว้ากับป้าลุงให้เอาแหน่ไว้ บอกป้าลุงมาเบิ่งเอาแหน่ไว้ อิ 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 บุน รอสายสัตว์ใหม่อยู่พี่น้อง สายสัตว์อันเก่ามันมาเสียบไฟบ่เข้า ต้องรอสายสัตว์อันใหม่ ว่าสิไปหาซื้อในร้านจีนสิมีหรือบ่ สิไปสั่นหมากกะทันมากินก่อน เดี๋ยวสิไปสั่นหมากกะทันมากินก่อน แก้ชุดหล่ออีกมื้อนี้ ลาใส่ชุดหล่ออีกแล้ว ร้านไผวะนี่คือหล่อแท้ นะ ร้านไผคือหล่อแท้ หึ ร้านซ้ายไผคือหล่อแท้ หึ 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 ร้านซ้ายไผคือหล่อแท้ หั่น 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 ดึน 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 เดี๋ยวไปสั่นหมากกะทันมากินก่อนพี่น้องเอ้ย สั่นหมากกะทันมากินก่อน พี่น้องเอ๋ย มีหยังสิให้เบิ่ง อุ๊ย แม่พี่น้อง ไว้เทน้ำออกก่อนแป๊บหนึ่งเด้อ โอ้ พี่น้อง พอดีเคิ่งถัง โอ้ย หมากกะทันพี่น้อง ข่อยไปสั่นเอากกอยู่ในหน้าบ้านพี่น้อง เขาดกดกแท้ดกว่าพี่น้อง เป็นโงนอยู่ ไผอยากได้มาเอาเด้อ เอาเป็นถังกะบ่เบิดพี่น้อง อยู่นาแฮงหลาย อยู่นาข่อยนะ แล้วก็นาแม่เฒ่าเฮือนพี่น้อง เฮือนหลังนี้ ดกดก ก็อยากให้พี่น้องเห็น ป๊า บ่ได้ปลูกเลยพี่น้อง มันเป็นธรรมชาติ ต้นมันเกิดเอง มันเกิด มันเป็นธรรมชาติ บ่ได้ใส่ยงใส่ยา บ่ได้อิหยังเลยพี่น้อง ตรงเนี้ย ข่อยสั่นเอาง่าเดียวเลยนี่พี่น้อง ข่อยว่าสิ อุ๊ย เดี๋ยว ข่อยว่าสิถามนางว่านางสิเอาบ่พี่น้อง ข่อยขึ้นไปแล้วข่อยสิสั่นเอาขึ้นไปให้เพิ่น ข่อยว่าสิโทรถามนางอยู่ว่านางอยากกินบ่ อยู่กรุงเทพฯอะเนาะพี่น้อง ถุงละ 20-30 บาทก็ซื้อกินนะพี่น้อง แต่อยู่นี่ไม่ต้องซื้อเด้อ บ่ต้องซื้อเด้อ อยู่นี่นะ ไปสั่นเอาโลดพี่น้อง บ่ทันละกินข้าวเที่ยงนะพี่น้อง แจ่ว เฮ็ดแจ่วหวานพี่น้อง มาเด้อ ไผอยาก มันบ่มีแมง เอ้ย มันบ่มีแมง มันบ่มีหนอนเด้อ มันบ่แมงเด้อ หวานๆ นะพี่น้อง กรอบๆ กรอบดีๆ เลยพี่น้องเลย ไผแน่สิเอา สิสั่นให้นี่ ให้ฟรีเด้อ บ่ต้องซื้อ บ่ต้องเสียเงินซื้อเด้อ โอ้โอ้โอ้ เพราะว่าสิสั่นไปฝากแม่เสี่ยวตุ้ย ว่านางสิเอาบ่พี่น้อง เดี๋ยวโทรถามลิปซี่ก่อน สะออนนำข่อยบ่พี่น้อง พูด น่ากินบ่ ว่าสิสั่นหลายมื้อแล้วก็บ่ได้สั่นพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยไปสั่นมากินก่อน แบบเห็นมันหลายคัก เห็นตั้งแต่หมู่มาสั่นนะพี่น้อง เขาก้ายออกมาไฮ่มานาเขา เขาก็สั่นเอา แต่ก็บ่เบิด ยังดกนี่ก็ดกดก ดกแท้ดกว่าพี่น้อง แซ่บๆ มันกรอบพี่น้อง ข้อยเฮ็ดแจ่วหวานเอง กินอ่างพี่น้องกัน สมใจอยาก นวลมันหลายๆ พี่น้อง แซ่บเด้ มันสิหวานอมเปรี้ยวพี่น้อง เปรี้ยวนิดๆ กำลังดีเลย พี่น้อง เยิ้ม คัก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  เดี๋ยวสิส่งรูปบ่ ถามนางก่อนว่านางสิเอาบ่ วันที่ 28 เด้อพี่น้อง บ่าวลีโอสิลงเมือ บ่าวลีโอกลับลงเมือวันที่ 28 กลับไปหานาง ไปฉลองปีใหม่กับเพื่อนๆ ก่อนพี่น้อง แล้วเฮาก็จั่งขี่รถขึ้นมาพร้อมกันเนาะ ซ้ำๆเลยพี่น้อง กัดเลยเหรอ บ่ได้มีนงมีหนอนนะพี่น้อง ธรรมชาติ สั่นมาใหม่ๆเลยสดๆ บ่ได้ฉีดยงฉีดยา บ่ได้ฉีดอีหยัง ข้าวเที่ยงบ่ทันได้กินพี่น้อง สิบ่เจ็บท้องหรือ โอ้ย อันนี้คือปลาแดกปลาซิวเด้อพี่น้อง ปลาซิวตัวน้อยๆ ปลาแดกปลาซิวพี่น้อง ปลาแดกปลาซิวแม่ข่อยแซ่บแซ่บ จักลาวซื้อมาแต่ไสพี่น้อง ใส่ปลาแดกเข้าไปเป็นตอนแล้วพี่น้อง ต้องใส่คำว่า นี่หรือเมืองพุทธ <laughs> เด้อ ส่ำๆ ส่ำมาก กรอบมากเลยเนาะ ไผอยู่ไกลข่อยมาเอาเด้อ ไผอยากได้มาเอาโลด เอากระสอบมาใส่เอาโลด เอารถมาสั่นใส่รถ สั่นลงใส่รถโลด หน่วยนี่พี่น้อง มึงไง โพดโพ เอาไปขายโลด ไผสิเอาไปขายมาเอาโลด อยู่นาข่อยแฮงหลายพี่น้อง ดกดก เป็นโงนอยู่ บ่ทันออกไปเบิ่งใหม่ เห็นหลานว่า นี่พี่น้อง ใส่ปลาซิวเข้าไป กัด ไม่เอา เอามา จะอ้อนบ่ จะอ้อนนำข่อยบ่ โอเคน้องพี่น้องเอ้ย เก็บภาพบรรยากาศไว้ทำนี่พี่น้อง ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะพี่น้องไปแล้วพี่น้องสวัสดีครับผม